สวัสดีครับ และในวันนี้นะครับผมก็ได้มาที่เกาะคุกอิมเพียวดาวนะครับ ซึ่งตอนนี้เราได้ย้ายเกาะแล้วนะ เราก็จะเป็นจะต้องกินผลปีศาจใหม่นะครับ ซึ่งผลนี้เราจะกินนะครับ ก็คือผลไฟนั่นเอง นี่กินเข้าไปเลยครับ ยำยำยำอร่อยครับ ผลไฟได้เปิดขึ้นแล้วนะ เราก็จะมาตีนักโทษนะครับ นี่เลย เอาขาเตะมันก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยมา ใช้ skill ใส่มาทีหลังนะ นี่ครับ แล้วเราก็จะมาตีมันอย่างนี้เลย ปูซึ่งตอนนี้นะครับผมได้ skip แล้วนะ นี่เลเวลสองพันห้าสองร้อยห้าแล้วนะครับ นี่เลย เราก็จะทำการ skip อย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ เพราะว่าเอาตรงๆมันก็นานจริงๆนะ แล้วถ้าผมทำโลกหนึ่งครบแล้วนะครับ ผมก็จะ สัญญานะครับว่าผมจะมารวมคลิปทั้งหมดให้นะ แล้วผมก็จะมาตัดคลิปก่อนหน้านี้ให้ด้วยนะครับว่า มันถ้าดูพร้อมกันแบบว่า mix mix โลกหนึ่งเนี้ยมันก็จะแบบว่า มันจะ ก็ เสียมันก็จะใช้เวลาพอสมควรเลยนะครับ แต่ว่าตอนนี้เราก็ไม่ได้สนใจอะไรนะครับ ก็แค่ฟาร์มฟาร์มไปก่อนนะ โอเคครับเดี๋ยวผมตัดมาอีกที ตอนนี้ผมเลเวลสองร้อยยี่สิบเลยดีกว่านะ โอเคครับ ก็ตัดมาอีกรอบหนึ่งนะ ตอนนี้นะครับเหลือแค่สองตัวนะครับ เราก็จะเลเวลสองร้อยสิบกว่าแล้วนะครับ นี่เลยเราก็จะใช้ skill ตีใส่มันไปเรื่อยๆ combo แบบ Dark Step นะครับ หรือว่าขาดำของซันจินั่นเองนะ แล้วก็ทำการ step เดินครับ โยกหลอก แล้วก็สับ แล้วก็รอ skill มันอย่างนี้นะครับ แล้วก็ระเบิด skill ใส่มันนะ นี่แหละครับ วิธีการฟาร์ม combo โอเคครับเดี๋ยวผมตัดอีกทีก็คือไปตีบอสเลยนะครับ โอเคครับ ตอนนี้เราก็สามารถรับ quest ตี Warden ได้แล้วนะ แล้วตอนนี้นะครับ เราก็จะใช้ผลไฟในการ skill ใส่มันนะ ซึ่งบอสตัวนี้เนี่ยก็ไม่ได้เก่งอะไรมากนะครับ ก็ตีตีตีไปอย่างนี้นะครับ แต่ว่าผลไฟเราเป็นผลที่โอเคเลยนะครับ ไม่ได้แย่ แล้วก็ ไม่ได้ดีมากขนาดนั้น แต่ว่าก็ฟาร์มง่ายอยู่ครับ ฟาร์มง่ายเลย นี่ครับ แล้วก็ skill ใส่มันมันก็จะลอยนะ อ้าวบอลหายครับ อ๋อ อยู่บนต้นไม้ นี่ไง คือสำหรับใครที่งงนะคะ ว่าทำไมเสียงผมมาถึงเป็นอย่างนี้เนี่ย ก็คือผมป่วยอยู่ครับ แล้วผมก็คือแบบว่า มันเต็มคอนะครับเสลดมันเต็มคอ แล้วเหมือนว่าเสียงมันจะตะกุกตะกักนิดนึงก็ ขอโทษด้วยนะครับ ที่เสียงมันอาจจะไม่ได้ดีมากเหมือนปกตินะ เพราะว่าผมป่วยอยู่นั่นเองครับ แล้วเราก็จะมาตี Warden นะครับ นี่ใกล้ตายแล้ว ปั่น Burning Blast ตูม ได้มาเก้าอี เก้าแต้มนี่เอาไปทำอะไรดีนะ อ่า อัพอันนี้ละกัน แล้วเราก็จะมาตีไอตัวในคุกเหมือนเดิมนะครับ โอเคนะครับก็ ผมได้ฟาร์มจนจบเกาะนี้นะครับ แล้วก็ อี พี หน้าเนี่ย ผมอ่ะจะไป ต่อเออผมจะไปเกาะเออคอลอสเซียมนะครับ โอเค ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ แล้วก็สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ